พันเชือกเปลรอบเสาหรือต้นไม้ แล้ววกปลายเชือกกลับมาสอดลงที่ด้านล่าง จากนั้นดึงเชือกเปลให้พอดี แล้วพันปลายเชือกขึ้นทับเส้นเชือกที่ผูกกับเปล จากนั้นทำการพับปลายเชือก แล้วสอดเข้าระหว่างเส้นเชือกที่พันรอบต้นไม้หรือพันรอบเสาทั้งสองด้าน เสร็จแล้วลูดปมเข้าหาต้นไม้หรือเสาเพื่อรัดไว้ให้แน่นสำหรับการแก้ให้ดึงหรือกระตุกที่ปลายเชือกเพื่อแก้เชือกออกได้เลย และสำหรับการผูกเปลแบบเชือกเส้นเดียวสามารถผูกได้โดย พันเชือกเปลรอบเสาหรือต้นไม้ แล้ววกปลายเชือกกลับมาที่ด้านบน จากนั้นพันปลายเชือกรอบเชือกเส้นที่ผูกกับเปล แล้วพับปลายเชือกสอดเข้าบ่วง จากนั้นดึงให้แน่น เมื่อแน่นแล้วดันหรือลูดปมเข้าหาเสาหรือต้นไม้เพื่อรัดไว้ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วก็สามารถใช้งานเปลได้เลย และเมื่อใช้งานเปลเสร็จ แก้เชือกออกได้โดยทำการดึงหรือกระตุกที่ปลายเชือก ไม่ว่าจะเป็นการผูกแบบเชือกสองเส้น หรือการผูกเปลแบบเชือกเส้นเดียว ก็สามารถกระตุก หรือดึงที่ปลายเชือก เพื่อแก้เชือกเปลออกจากเสาหรือต้นไม้ได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ